เพื่อตำบลของเฮาหมู่บ้านของเฮาเลือกพรรคขี้เหล้าสามัคคี สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ใจไม่ถึงพึ่งยากพรรคขี้เหล้าสามัคคีเบอร์แปดสิบเก้า สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ โอ้ลูกไหนมานี่นี่
อ๋อวันนี้ครับผมจะนำสิ่งดีๆมาสู่หมู่บ้านเฮานำความเจริญมาสู่หมู่บ้านเฮาถ้าผมเข้ามาถ้าผมได้เป็นผมจะทำทุกอย่างเพื่อพี่น้องของผม ผมจะลาดถนนตั้งแต่บ้านแม่เมียผมลาดยางเทคอนกรีตจากบ้านแม่เมียผมจนถึงหน้าบ้านเมียน้อยผม เพื่อความเจริญ นี่ครับป้าหนาน วันนี้ผมมีน้ำใจมาให้ป้าหนาน เกิบครับ
นี่อย่างหมอ
เกิบ
เกือบไม่
เกิบเก่า ผมจะฮื้อป้าหนานข้างหนึ่งก่อน หาก
ข้างหนึ่ง
หากว่าผมได้เป็น ผมก็จะเอามาฮื้อ
แหมข้าง
แหมข้างครับ
เออ
ครับจะ
ก็ตึงกูก็ไม่ได้กะ
เอามาได้ครับ
เออ
เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมจะไปลืมครับพรรคขี้เหล้าสามัคคีเบอร์อย่างก็ตะเกียแปดสิบเก้า <laughs> ถ้าผมได้เป็นผมจะเอาแหมข้างมาเฮ้อแต่ถ้าผมไม่ได้เป็นผมจะมาเอาคืนครับ
เออนั่น
ไปแล้วครับผมขอบคุณครับ
เออ
หากท่านเลือกเราเข้าไปน้ำไม่ไหลไฟสลัวมืดมืดมัวมัวติดติดดับดับน้ำประปามาบ้างไม่มาบ้างเพื่อส่งเสริมให้เด็กสมัยนี้ฟื้นฟูวัฒนธรรมการตักน้ำหาบน้ำเหมือนสมัยโบราณยังไงล่ะครับ
มาฟังกำปุ่นหนานจะได้รู้
ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลเราไปถึงที่ครับ
อันอย่างไอ้ขวัญ
สวัสดีครับ ผมไปว่าไอ้ขันครับว่าที่ว่าที่
ว่าที่
เออนี่อย่าไปลืมนะครับพรรคขี้เหล้าสามัคคีเบอร์เก้าสิบแปดนะครับวันนี้เอาของมาเป็นที่ระลึกให้น้องกุ้งไทยรัฐนะครับ
อันอย่างเนี่ยมาน้องอย่าง
เกิบ จะไปลืมนะครับเบอร์เก้าสิบแปด
เบอร์เก้าสิบแปด
ครับผมถ้าหากว่าไอ้ได้เป็นก็จะมาฮื้อแหมข้างหนึ่ง
ออกมาฮื้อเลยกับกู้เนี่ย
มาได้ครับสัญญาใจก่อนถ้าหากว่ามาได้เป็นจะมาเอาคืนนะครับ ตอนนี้ไอ้มีโครงการครับในหมู่บ้านของเรา ตอนนี้ญาติพี่น้องบ้านเรา
เจ้า
โดยเฉพาะญาติพี่น้องของไอ้เนี่ยไอ้จะเทถนนคอนกรีตมาหมด แต่ถนนบ้านคนอื่นเขาจะในแนวอนุรักษ์
โอ้
แนวอนุรักษ์วิถีชีวิตคือมันเป็นขี้ฝุ่น
ธรรมชาติเนี่ย
ธรรมชาติเวลาฝนตกเป็นขี้เปอะ เวลาหน้าแล้งเป็นขี้ฝุ่นเป็นหลุมเป็นบ่อ
เออ
เพื่อความเป็นธรรมชาติคืนวิถีธรรมชาติสู่บ้านเฮา
อ๋อแล้วทีหน้าบ้านเมียตัวเก่าวะ
เทคอนกรีต
อ๋อ
ครับ อย่าลืมนะครับ สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ใจไม่ถึงพึ่งยากพรรคขี้เหล้าสามัคคีเบอร์เก้าสิบแปด
มันจะได้ไวเนี่ยทำโม ใส่ก็ไม่ได้ขอนเดียวอย่างเงี้ยอย่างไรอะ เออปั้นใจถึงพึ่งได้ ตา